หลังนี้หลังแรกออกมากันฝุ่นหลังนี้ออกมาคัก
หลังหนึ่ง เอาหลังไหนก่อน
ยกเบิ้งยังหลังไกลๆเขานี่แหละ
เอาหลังใกล้นี่ละโอ้
โอ้ก็บ่น้อยปานใดดอก
โอ้โหโอ้
อู้ไปแล้ว
ยไปแล้ว
อุ้ยไปแล้วป้องเดิม
โอ้ยเมียปลาลูกคอกกับพ่จักวะ
สวัสดีครับพี่น้องครับอู้มื้อนี้มาแตะเช้ามืดครับมายามครับ ได้แห่ง มันก็แทกรอบขึ้นมาไอ้ อยู่หมองน้ำตื้นโพดครับนี่ครับ ตายซ้ำครับตัวบักใหญ่ครับเบิ่งเบิ่งรอรถด้วยครับนี่เบิ่งรถอู้เบิ่งตัวใหญ่ ในสิเกือบสามโลเลยครับใส่นี่ ตัวใหญ่เลย บ่ได้ตอนนั้นท่านได้ทาย บ่ท่านได้ทายตอนลงไปมันมืดอยู่นี่ รอบพังเบิดครับนี่ครับ ตัวใหญ่แห้งครับเบิ่ง เทียบกับรถ อู้หูเบิ่งรถนี่แบบ หน่อยไปเลยโอเคครับตัวใหญ่อยู่ครับแต่แห่งตายแล้ว ว่ามันตัวเหี้ยที่แรกอะอู้อ๋อเบิ่งตัวตัวใหญ่ เสียดายเสียดายโอเคครับพี่น้อง มาครับพี่น้องยามรอบครับ
โอ้ดันไปไกลซะนะ
ในไกลอยู่ไกลอยู่
โอ้โหสิตัวใหญ่ปะ เน้นบ่ล่ะ
ใหญ่บ่ล่ะ
โอ
โอ้
้
ย
ย
ใหญ่อยู่ครับ
โอ้ยเป็นไง
ครับ ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่
เฮ้ยเบิ่ง
อืม
ใช่เบิ่ง
อืมน้ำตึกกล่อง <laughs> มัวเลยใหญ่ครับพี่น้องโอ้ยมึง
ก่อนเก็บก่อน ก่อน
ใหญ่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  โอ้ยกล่องมัวเลยเมื่อกี้
แต้มแรกเนาะ
แต้มแรกแต้มแรก
โคตรใหญ่เลยพี่น้องปลาช่อนใหญ่
โอเคครับ
เอาบ่นี่
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวเบิ่งก่อนมันเข้าหลายบ่เขา
อ๋อเอาไปก่อน
อืม
เอาให้เก็บไปซะ หลังเดียวหลังสองหลัง ปลาที่มันค้นดึงออกมาเลย
เข้าเข้าคันเป็นยังสัน ถ้าเป็นลักษณะนั้นเข้าแน่นอน
เห็นบ่
นี่มันคือแบบต่ำปกตินะไม่ได้ต่ำของทั้งคางนะ
หลังนี้มันคือของที่กันเหมือนเพื่อน
เขาเขาหลังนี้เขา
หลังนี้นะพี่น้องหนึ่งให้มันป่ามาใส่นะหนึ่ง
นี่หลังนี้หลังแรกออกมากันฝุ่นหลังนี้ออกมาคัก
หลังนี้หนึ่ง เอาหลังไหนก่อน
ยกเบิ้งยังหลังไกลๆเขานี่แหละ
เอาหลังใกล้นี่ละ เอาเอาบ่
เอ้ามันคือเป็นสิเอ้า มันคือออกมาสิ
ต้องต้องปลาเข่าอยู่ดิ
มัน
มันออกได้บ่วะ
ไม่รู้ว่ะ
ที่ปลาเข่ามันออกมานะ
ออกมาสิวะ โอ้ยขันหลังนั้นบ่ขันหลังนั้นบ่มีนะ
แสดงว่า
แสดงว่าคนยกครับ
เออ ก็ไปทุ่งปลาเข่าเนี่ย แค่โดดกระทุ่งกระทุ่งนะ
บ่มีอีกไปเบียวค่อยว่าหลังนี่
เห็นไหมเป็นคนเหรอเฮ้ย
คนอีหลี
คนนี้อยู่ปะคนมันออกเลย
คนอีหลี บ่บ่บ่มีทางออกได้ดอก
มันคือทรงห้อยป่าตันนี่นี่
แม่นบ่มีบ่มีทางบ่มีทางคนคนออกมามันบ่ได้อยู่หม้องนี้นำ
อืม มันอยู่หม้องใด
พูนไปอีกจักหน่อยพุ่น
โอ้
โอเคครับพี่น้องคนยก
ใช่ละ เบิดแล้วบ่
เบิดแล้วครับนี่ เอายกเบิ่งยกขึ้นมา
ปล่อยละ
ปล่อยเบิดแล้วตัวหน่อย
อู้นะโอ้มันหน่อยแห้ง
จกจกแจกแจกอยู่
เออ โอ้โอ้
โอ้ก็บ่น้อยปานใดดอกโอ้ไปแล้ว
โอ้ โหโอ้ ยไปแล้ว
อุ้ยไปแล้วฟ้องเดิม
นี่แม่ปลาลูกคอกกับบ่จักวะ
เออนี่อุ้ยปลาลูกคอก
ลูกคอกนี่ฝูงนึงพี่น้องเมียน
เมียมันตัว
ออก ออกของเก่าหลังตัวน้อยหลาย
เอาของเก่า
บ่น้อยนะประมาณเจ็ดขีด
บ่น้อยโอโลแล้ว
เออ
ถึงโลอยู่ดอกมั้งนะ
โอเคโอเค นี่ไม่ได้ไปตัวเดียว
ไปเองซ้ำครับพี่น้องโอ้
โอเคยาย